เคมีประหลาดมันเกิดขึ้นแล้ว อลังการเป็นภาพในฝันเลยนะ ดนตรีโซลเนี่ยอย่างที่บอกคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาเล่นกันมันจะมีแบบอะไรนะม่านแดงใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบบิ๊กแบนด์อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยมันจะเท่มากเลยอ่ะ
โหมันดูขลังมากเลยนะ
โอกาสมันแทบจะเป็นศูนย์เลยที่จะได้เล่นเรามองว่ามันมาเติมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเต็มแบบ full ในสิ่งที่มันควรจะเป็นครับ
arrange กันมาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเพลงมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะมันกลายเป็นแบบมัน fulfill มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าถ้าเราเอาวงที่เรามีชื่อเสียงของค่ายเนี่ย มาทำเป็นเวอร์ชันออร์เคสตราเนี่ยมันน่าจะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาฟังเพลงพวกนี้มากขึ้น มาทำเป็น classical เนี่ยมันก็ได้เป็นกลิ่นอายอะไรใหม่ๆมันก็มาลงตัวอยู่ที่พาร์กินสัน
ผมแอบฟังมาแล้วนิดนึงปล่อยใจได้เลยเพราะว่ามันดีแน่นอนตอนที่ mix มาแบบโหเสียงดีมาก
เวลาเราไปดูคอนเสิร์ตเงี้ยเราจะดูตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นคอนเสิร์ตแล้วก็เสียงทั้งหมดก็จะยิงมาใช่ไหมพอเราได้ mix master ที่มันเป็นแบบ Dolby Atmos อ่ะ มันจะคล้ายๆกับว่าเราไปเป็นอาจารย์ปินอ่ะเราไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ถาโถมเข้ามานี่ มัน ฟินใช้ได้
รักยังคงไม่พอ มันเปลี่ยนไปแบบเยอะมากทั้งคอร์ดทั้งจังหวะทั้งอะไรด้วยแล้วก็หมดแก้วขึ้นมาตึมแรกก็มีคลิกพร้อมกันกับออร์เคสตราอะไรคือเราว่า The Best อันนี้หมดแก้วกับรักยังคงนะครับเปลี่ยนไปเยอะมาก
เป็นการตีความหมายใหม่ปกติหมดแก้วเราก็จะรู้สึกว่ามันคือคนที่ยังชอกช้ำอยู่แต่ถ้าหมดแก้วเวอร์ชันนี้ก็อาจจะรู้สึกได้ว่า ไม่สนใจแล้วก็คือดื่มวันนี้จบเลยเราจบแล้ว move on แล้ว
มีเอฟแต่มาชาอยู่เพลงหนึ่งนักร้องเห็นโน้ตครั้งแรกคือสมองหยุดทำงาน อ่านต่อกันไม่ได้ไปเลย อาจารย์ปรินทำเพลงยากทุกเพลงเลยครับ
เขา set up ขึ้นมาใหม่เลยอะไรเงี้ยตีความใหม่เลยทางมหิดลก็จัดมาเป็นแบบเพลงใหม่เลยอะจำกันหัวแตกเลยครับ
เพลงโซลแบบมันจะมีไอเสียงพวกเนี้ย ที่เราเคยฟังมามันจะมีเสียงพวกเนี้ยอยู่แล้วอะด้วยความที่เรามี3คนมันอาจจะไม่มีเสียงพวกนี้แบบเต็มขนาดนี้พอแบบได้ฟังที่เขาทำมาก็แบบโอ้เยี่ยมเลย
มันมีความเป็นพลังเพื่อที่จะเน้นความหมายของเพลงเครื่องต่างๆของทางออร์เคสตราก็จะยิ่งทำให้ความหมายของเพลงชัดขึ้นด้วยถ้าวางผิดที่ก็ผิดแล้วอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ต้องคิดเยอะนิดนึงว่าแต่ละ part จะต้องวางอะไรอยู่ตรงไหน
ได้มิติที่มันแบบ การทำงานแบบเป็นแบบเกือบ100 คนอะไรเงี้ยมันเข้มข้นทั้งสองฝั่ง
คือเล่นแบบใหญ่ ใหญ่ใหญ่มากตอนแรกคิดว่าเล่นกันแบบเล็กๆเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
อยากให้โฟกัสเสียงคอรัสเล็กๆน้อยๆของพวกเราสักนิดหนึ่งว่าแบบมันรู้สึกพิเศษมาก
อยากให้เขาเห็นอะไรบ้าง
อยากเขาเห็นผมครับ
มาเป็น guest ในฐานะที่ตัวเองเป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยดีใจแล้วก็ตอบตกลงทันที <laughs> แบบแปลกใหม่ไม่เคยร้องกับออร์เคสตรา เอาจริงๆวะกดดันมากตื่นเต้น <laughs> เขาเหมือนแบบว่าเขาดูซ้อมกันจริงจังปกติเราคิดว่าอ๋อไปซ้อมก็จะ feel แบบเจอแค่นักร้องก่อนภายนอกเราอะคือแบบมีแต่คนเก่งๆพี่เตอร์ที่เป็นแบบแขกรับเชิญก็แบบร้องแบบพ่นไฟมาก
ทุกคนมาเห็นนะว่าร้องกับเซตจริงนะออร์เคสตราแล้วแบบ100กว่าชีวิตโอ้โหเราแบบ overwhelm มากโอกาสที่วงดนตรีกับวงออร์เคสตราจะมาบรรจบพบเจอกันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆการที่คอนเสิร์ตจะไปฉายในโรงหนังเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรที่หาดูได้ง่ายเหมือนกันเป็นประสบการณ์ที่ผมว่าน่าจดจำมากๆอันหนึ่งในชีวิต
ก็ไม่รู้ว่าจะหาแบบนี้ได้อีกไหมอะไรครับมันมีโอกาสน้อยนะกับการที่แบบไอตัววงก็ได้รับอยู่แล้วแหละแต่คนดูหรืออะไรเงี้ยมันจะได้รับสิ่งตรงนี้ไปที่ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เพราะทุกวันนี้ผมยังจำแบบเมโลดี้จำอะไรได้อยู่เลยแบบว่าเยี่ยมมากจำดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าในชีวิตเนี้ย ครั้งแรกนะครับไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า